ป้ามาขายแหวนตีราคาให้หน่อยจ้ะ
นี่มันเพชรน้ำดีนี่ ราคารวมๆแล้วก็น่าจะสิบล้าน ป้าบ้านนอกแบบนี้ไปเอามาจากไหนนะ แต่ก็ช่างเถอะ แก่ๆแบบนี้ก็คงไม่รู้เรื่องอะไร รอบนี้เงินคงเข้ากระเป๋าฉันเต็มๆ
เป็นไงบ้างจ๊ะหนู พอจะได้สักหมื่นสองหมื่นไหมจ๊ะ
คงไม่ได้หรอกค่ะ ฉันให้ได้สูงสุดก็แค่ เก้าพัน เพราะมันเป็นเพชรเกรดต่ำนะคะ
งั้นเหรอจ๊ะ ป้าว่าจะขายแล้วไปซื้อทองเป็นขวัญถุงหลาน น่าเสียดายจัง
แต่ถ้าป้าขายเพิ่มเงินแค่ไม่กี่บาทก็ซื้อทองได้แล้วนะคะ ยังไงป้าก็ลองคิดดูอีกทีละกันค่ะ หนูขอตัวก่อนนะคะ
สวัสดีครับคุณป้า มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
พ่อหนุ่มช่วยตีราคาแหวนให้ป้าอีกรอบได้ไหมจ๊ะ ลูกสาวป้าซื้อเป็นของขวัญวันเกิด บอกว่าราคาสองหมื่นอยู่นะ
ได้ครับ
ขอบใจพ่อหนุ่มมากๆเลยนะ
โอ้โห นี่มันเพชรน้ำดีเลยนะป้า ตีราคาแล้ว น่าจะได้หลักสิบล้านแน่เลยครับ
จริงเหรอจ๊ะพ่อหนุ่ม แต่ลูกสาวป้าบอกซื้อมาแค่สองหมื่นกว่าบาทเองนะ พ่อหนุ่มดูผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดแน่นอนครับ จากประสบการณ์ที่ผมซื้อขายเพชรมาสิบปี ถ้าผมดูผิด ผมจะลาออกจากที่นี่เลยครับ
จริงงั้นเหรอ ทำไมลูกสาวป้าถึงกล้าซื้อของแพงให้ขนาดนี้เนี่ย
นี่เป็นแค่ราคาเบื้องต้นที่ผมประเมินให้นะครับ แต่ถ้าผมเสนอให้กับทางร้าน คุณป้าน่าจะได้ราคาเพิ่มขึ้นอีก คุณป้าสนใจที่จะขายไหมครับ
ขายจะขาย ป้าจะเอาเงินไปซื้อทองให้หลานป้า
งั้นคุณป้ารอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมไปทำใบเสนอราคามาให้
ได้จ้ะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่นายจะทำอะไร
ผมกำลังจะเอาแหวนของคุณป้าไปทำใบเสนอราคาครับผู้จัดการ ดูทรงแล้วแหวนวงนี้ ราคาน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบล้านแน่นอนครับ
สิบล้านบาทอะไรนี่มันเพชรเกรดต่ำดูไม่ออกได้ไง